สวัสดีค่ะ ชวนทำขนมนมเนยง่ายๆ กับ Easy Food by chaya ค่ะ คลิปนี้มาชวนทำคุกกี้เนยสดค่ะ สูตรคุกกี้ง่ายๆ ได้ 2 รสชาติใน 1 ชิ้น ทั้งวานิลาและช็อกโกแลตค่ะ วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ เมื่อเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเราก็ไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็มาผสมแป้งไว้ก่อนค่ะ ร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์และแป้งข้าวโพดรวมกัน จะร่อนแค่1ครั้งนะคะ เสร็จแล้วคนส่วนผสมแป้งให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะแบ่งแป้งออกเป็น2ส่วน ส่วนละเท่าๆกันค่ะ แล้วก็พักส่วนของแป้งไว้ก่อนค่ะ ต่อไปก็มาเตรียมไข่ค่ะ ใช้ไข่ไก่1ฟอง จะใช้เบอร์2นะคะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันต่อไปเรามาตีเนยค่ะ เนยที่ใช้เป็นเนยสดรสจืดนะคะ เป็นเนยนิ่มที่ยังมีความเย็นค่ะ หากไม่มีเนยจืดสามารถใช้เนยเค็มได้ค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปตามด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ เปิดสปีดความเร็วกลางค่อนไปทางสูง ตีเนยและน้ำตาลไอซิ่งให้เข้ากันค่ะ ตีจนกระทั่งเนยมีลักษณะเป็นครีมและมีสีอ่อนลงค่ะ เมื่อได้ประมาณนี้แล้วก็ให้หยุดเครื่องแล้วก็ปาดส่วนผสมค่ะ จากนั้นก็ให้ใส่ไข่ลงไปค่ะ เปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากัน จะใส่ไข่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เมื่อตีเข้ากันดีก็ให้ใส่ไข่ส่วนที่เหลือลงไปค่ะ แล้วก็ตีด้วยความเร็วปานกลางจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ จากนั้นค่ะจะแบ่งเนยออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันค่ะ นำแต่ละส่วนมาผสมกับแป้งที่เราแบ่งครึ่งไว้ค่ะ เริ่มจากนำส่วนผสมของกลิ่นวานิลาก่อนค่ะ ใส่แป้งลงไปเราก็สับๆแป้งกับเนยให้เข้ากัน เมื่อผสมแป้งและเนยเข้ากันดี เราก็จะนำเนยที่ได้ไปใส่ถุงบีบค่ะ ใส่ในปริมาณที่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพื่อสะดวกในการบีบค่ะ จากนั้นก็ตัดปลายถุงออกค่ะ พักไว้ก่อน ต่อไปก็ผสมส่วนของเนยที่เหลือค่ะ กับแป้งอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือตามด้วยผงโกโก้ค่ะ ผงโกโก้จะร่อนไว้แล้วนะคะ ในคลิปนี้ไม่ได้ทำให้ดูค่ะ จากนั้นก็สับๆแป้งและเนยให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ เมื่อผสมเข้ากันดีก็นำไปใส่ถุงบีบแล้วก็ตัดปลายถุงค่ะ ต่อไปก็จะนำไปใส่หัวบีบค่ะ จะใช้เป็นหัวบีบแบบนี้นะคะ นำหัวบีบไปใส่ในถุงอีกใบหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมลงไปทั้งสองอย่างแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปบีบใส่ถาดได้เลยค่ะ วิธีการบีบเนยลงไปอย่าลืมเว้นที่ว่างสำหรับให้คุกกี้แผ่ขยายตัวด้วยนะคะ หลังจากบีบจนเต็มถาดแล้วนะคะ ก็นำเข้าอบได้เลยค่ะ อบด้วยอุณหภูมิ 160 องศา ใช้เป็นไฟบนล่างนะคะ จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 17-18 นาทีนะคะ ระยะเวลาอาจจะไม่เท่ากันค่ะ ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านด้วยนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ ถ้าเขาสีเหลืองสวยและมีกลิ่นหอม ก็คือสุกแล้วค่ะ วิธีที่จะทำให้คุกกี้ของเรากรอบนานยิ่งขึ้น ก็คือให้เรานำเข้าอบอีกรอบนึงค่ะ โดยรอบที่2จะอบประมาณ 10 นาที โดยใช้ไฟและอุณหภูมิเท่าเดิมค่ะ คุกกี้เนยสูตรนี้นะคะ จะมีความหอมค่ะ รสชาติหวานน้อย มีความกรอบร่วนละลายในปากเลยค่ะ ทานแล้วอร่อยทานเพลินมากๆเลยค่ะ ใครชอบทานคุกกี้นะคะ ลองทำคุกกี้เนยสูตรนี้ดู ได้ทั้งรสวานิลาและรสช็อกโกแลตในชิ้นเดียวกัน ทำง่ายๆไม่ยากนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ